สวัสดีจ้า FC ของช่องล๊อตเตอรี่พารวยเนาะจ้ะเนาะ ก็กลับมาพบพ้อกับยายอีกคือเก่านะคะ หลังจากที่เลขออกแล้วเนาะ มื้อนี้มื้อแรกเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปที่ 2 เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดยายก็ฝากนำแหน่เด้อจ้าเด้อ กดติดตามนะคะ ขอกำลังแรงใจ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ FC ใหม่ ขอบคุณ FC เก่านะคะ ที่ยังคงเหนียวแน่นอยู่กับยายเนาะจ้ะ เฮามาเริ่มกันที่เลขของคำชะโนดนะคะ เลขของคำชะโนดงวดที่แล้วเพิ่นให้ 1 3 แล้วก็ 8 นะคะ ให้มาสามหลัก เข้าหลัก 3 เนาะ 30 บนเนาะจ้ะ บาดนี้ก็เข้าเลขสามโตนะคะ เข้าเลขสามโต 035 แต่ว่ามันก็เป็นโตโตดเนาะ เป็นโตโตดนะคะ เลขสองโตของงวดที่แล้วเพิ่นให้มา 10 12 15 17 19 30 32 35 37 39 80 82 85 87 89 เนาะ ก็เข้า 30 ของเพิ่น พอมางวดวันที่ 31 กรกฎานะคะ เลขคำชะโนดเพิ่นให้เฮามาสามหลักคือเก่านะคะ มีหลัก 3 มี 5 และก็มี 7 นะคะ แต่เด่นๆ นี่คือ 3 เพิ่นว่า เลขสองโตเพิ่นก็จับชุดให้เฮามา ก็มี 30 31 34 38 39 50 51 54 58 59 70 71 74 78 แล้วก็ 79 นะคะ ส่วนเลขสามโต มี 331 351 371 238 258 278 นะคะ สำหรับเลขคำชะโนด ที่เห็นสีขาวฝั่งขวานี่ คือยายจับคู่ชุดให้นะคะ ก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งนะคะ ของเลขที่มันติดมานำเพิ่นกับเลขโตของยายนะคะ มันก็บ่แน่ว่าโตที่มันชนกัน มันก็อาจสิออกก็ได้นะคะ หรือสิเลือกเอาของเพิ่นที่มันมานำเลขคำชะโนดเลย หรือว่าสิเอาของยายจับคู่ให้นะคะ อันนี้คือแนวทางเนาะ มักก็เก็บไว้เลยเด้อจ้ะเด้อ ไว้เป็นตัวเลือกนะคะ สำหรับงวดต่อไป ถัดมาที่เจ้านี้นะคะ ย้อนไปเบิ่งเลขวันที่ 16 เนาะ มื้อวานนี่ล่ะ เลขของเพิ่นให้เฮามานะ มีทั้งหมดสี่หลักนะคะ 8901 เนาะนะคะ บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหลักสิบ มันก็เข้า 30 นะคะ เข้า 0 หน่วยบน ถัดกันมานี่ฝั่งซ้าย วันที่ 31 กรกฎานะคะ เพิ่นให้เฮามาสี่หลักคือเก่า หลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 แล้วก็หลัก 5 นะคะ บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบ บ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ ยายก็สิแนะนำเอาไปจับกับแนวทางที่ยายเคยวางไว้ให้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มันสิมีแนวทางอยู่ มักแบบใด มักคู่คี่ มักคี่คี่นะคะ สามารถเอาไปจับคู่ชุดนั้นออกมาได้เลย หรือสิจับกับคู่มาตรฐานก็ได้นะคะ FC พินิจพิจารณาเลยนะคะ ความแม่นยำของเพิ่นก็แม่นเนาะ แคปเก็บไว้ก็ได้เด้อจ้าเด้อ ถัดกันมาอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เป็นเลขของมหาอุดนะคะ มหาอุด วันที่ 16 กรกฎาคม เพิ่นได้ให้เฮามาสามหลักเนาะ หลัก 3 หลัก 1 แล้วก็หลัก 9 นะคะ ก็ออก 30 บนเนาะ ก็เข้ามาหนึ่งหลักนะคะ แล้วเลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดของเพิ่นก็เข้า 305 นะคะ เข้า 305 เป็นเลขโต๊ดเนาะ เฮามาเบิ่งวันที่ 31 กรกฎานะคะ ได้หลักเด่นๆ มาทั้งหมดน่ะ สามหลักนะคะ หลัก 9 หลัก 5 แล้วก็หลัก 3 นะคะ บ่ว่าสิเป็นหน่วยหรือเป็นสิบ ชุดสามตัวเต็งแล้วก็โต๊ดนะคะ ก็คือ 951 954 357 359 นะคะ แล้วก็มีสองตัวบน 51 54 57 59 41 47 71 79 แล้วก็สองตัวล่าง 91 93 94 97 31 34 35 37 นะคะ สำหรับเลขมหาอุดนะคะ เด่นๆ นะคะ มีอยู่สามตัว มี 9 มี 5 แล้วก็มี 3 นะคะ ให้ความสำคัญท่อกันหมดเลย ถัดกันมาที่เจ้านี้นะคะ เลขเด่นบนนะคะ เลขเด่นบน แต่อย่าลืมว่าในแบบฉบับของเฮาเนาะ เฮาเฮ็ดเป็นบน เฮาเฮ็ดเป็นล่างนะคะ ให้ความสำคัญเสมอกันนะคะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม เพิ่นให้เฮามาสามหลักนะคะ มีหลัก 3 หลัก 4 แล้วก็หลัก 5 นะคะ บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบนะคะ ถ้าไผ FC ท่านใดมักแนวทางของเจ้านี้นะคะ ก็หาอีกจักโตสองโตเนาะ มาจับเป็นคู่ชุดใส่นะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดยังหาบ่ทันได้ ยายก็สิว่าไปหาแนวทาง ที่ยายเคยลงไว้ให้นะคะ เป็นคู่มาตรฐานนะคะ เป็นชุดมาตรฐานนั่นก็ได้ ก็คัดออกมาเลย หลัก 3 มีหยังแน่ 4 มีหยังแน่ 5 มีหยังแน่นะคะ ถัดกันมานี่ของรวยอุดมโชคนะคะ รวยอุดมโชคงวดที่แล้วของเพิ่นนี่เข้า 0 30 บนเนาะ แล้วเฮามาเบิ่งงวดวันที่ 31 กรกฎานะคะ เพิ่นให้เฮามานี่กะเฮาเบิ่งตรงดาบเหล็กนะคะ ดาบเหล็ก เพิ่นให้เฮามา 4 6 แล้วกะ 3 นะคะ 4 6 แล้วกะ 3 เฮากะจับคู่โดยการที่เอาเลข 3 ตัวนี้นะคะ จับกับเลขคี่นะคะ เลขคี่ก็คือ 13579 0 สามารถเอาไปจับได้เลยนะคะ ก็สิจับกับ 4 กับ 6 กับ 3 นะคะ มันก็สิออกมาเป็นคู่ชุดให้เฮาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ถัดกันมาที่เลขของเจ้านี่นะคะ เด่นบนคงที่ปี 65 ถึงปี 66 เพิ่นว่านะคะ เพิ่นเน้นบนนะคะ แต่ตามแบบฉบับสไตล์ของเฮาเนาะ เฮาก็เฮ็ดเป็นบนล่างเสมอนะคะ เลข 579 นี่ออกหมดปี แม่นค่ะ ถ้าบ่ออกบนก็ออกล่างนะคะ งวดนี้ก็ออกบนแต่ไปออกหลัก 500 บนนะคะ แต่ว่างวดหน้านะคะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม เฮาก็ถามมาเบิ่งกันนะคะ ถามมาลุ้นกันว่า 5 กับ 7 กับ 9 นี่ มันสิมาบนหรือล่างนะคะ มันสิมาหลักหน่วยหรือหลักสิบ แต่ยายภาวนาว่าอย่าไปออกหลักร้อยนะคะ เพราะว่าเฮาต้องการแค่หลักหน่วยกับหลักสิบเนาะ ต้องการแค่บนกับล่างแค่นั้นนะคะ แนวทางก็อย่าลืมแนวทางยายเคยวางไว้ให้เด้อจ้ะเด้อ ถัดกันมานี่ ของอุ้ยเสียวจังนะคะ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้า 0 เนาะ เข้า 6 นะคะ เข้า 30 เข้า 62 งวดวันที่ 31 กรกฎาคม เพิ่นให้เฮามาเด่นทั้งหมดนั่น 4 โตนะคะ 3 4 8 แล้วก็ 9 เป็นได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบนะคะ 3 4 8 แล้วก็ 9 นะคะ สำหรับแนวทางของอุ้ยเสียวจัง ถ้า FC ต้องการจับคู่ง่ายๆนะคะ ไปที่แนวทางที่ยายเคยวางไว้ให้เลยนะคะแม่นสิเบิ่งจักหม่องจักหม่อง เบิ่งมาจักหม่องใดอิหยังจั่งใดก็ซ่างนะคะ อย่าลืมนะคะ แนวทางที่ยายเคยวางไว้ให้ FC สิบ่ผิดหวังนะคะ ไปเบิ่งหม่องอื่นมากะ เอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบใส่ได้เลยนะคะ ความแม่นยำถัดกันมาที่เทวดานะคะงวดที่แล้วเทวดา ให้หลัก1หลัก3แล้วก็หลัก5นะคะ เข้า30เลขบนนะคะ5เข้าหลักร้อย ถัดมางวดวันที่31กรกฎาคมเนาะ เพิ่นให้มาคือ37แล้วก็8นะคะ37แล้วก็8นะคะ เลข2ตัวเพิ่นให้เฮามาก็มี30 31 34 35 39 70 71 74 75 79 80 81 84 85 89นะคะสำหรับเลขเทวดานะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าวันที่31กรกฎาคมเนาะ มันสิออกตัวใดมันสิออก3บ่มันสิออก7บ่มันสิออก8บ่นะคะ หรือจะเอาไปเทียบกับแนวทางของยายแล้วก็เอามาเทียบกับตัวที่เพิ่นวางไว้ให้นั่นอีกก็ได้นะคะ ถัดกันมาที่ปฏิทินหลักสิบนะคะ ปฏิทินหลักสิบอันนี้เพิ่นเน้นล่างนะคะ ปฏิทินหลักสิบแต่ว่าเพิ่นเน้นล่าง งวดที่แล้วเพิ่นให้มา3 4 8แล้วก็5มันก็หลุด มันก็ไปออกบนนะคะยายถึงบอกว่าให้เฮ็ดเป็นบนเป็นล่างนะคะเฮ็ดเป็นบนเป็นล่างกันความผิดพลาดนะคะ ถัดกันมาวันที่31กรกฎาคมนะคะ ในนี้เพิ่นสิเขียนว่า1สิงหา ที่เพิ่นให้มาคือ0 5 7แล้วก็8นะคะเฮ็ดเป็นบนเป็นล่างไว้เลยนะคะ สำหรับปฏิทินหลักสิบนะคะ ปี 2566 เน้นๆมา4โตให้เฮาเนาะคือ0 5 7แล้วก็8นะคะบ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบ นะคะ เราต้องการ2หลักนี่เนาะ ถัดกันมาที่ เจ้านี้นะคะ ประจำงวดวันที่31กรกฎาคมเนาะ เพิ่นให้เฮามาคือหลัก1หลัก2แล้วก็ หลัก3นะคะให้เฮามา3หลัก เป็นได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะคะ กันล่างไว้นำนะคะ บ่ว่าสิให้มาบนก็สร้างเฮาก็กันล่างตามแบบของเฮานะคะง่ายๆเอาตัวนี้ไปจับกับแนวทางของยายได้เลยนะคะ แล้วก็แคปเก็บไว้ บ่ว่าสิไปเบิ่งหม่องใดมาก็สร้างนะคะอย่าลืมโตที่เฮาแคปเก็บไว้นะคะ นั่นล่ะ เฮาจั่งสิบ่ผิดหวังนะคะ ยึดมั่นเอาแค่ตัวเดียว ที่โตเฮามั่นใจว่าตัวนี้ล่ะ ที่บ่เคยพลาดจักเทื่อ แม่นไปเบิ่งร้อยโค้งพันโค้ง โง่หลบกลับมานะคะ ฮอดยามมัน เฮาก็ใช้ตัวนี้ล่ะนะคะ จั่งใดยายก็ฝากไว้แหน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ถ้าท่านใดที่แวะเวียนเข้ามานะคะ เบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอของยาย ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมนะคะ ขอแค่ผ่าน 1,000 คนนะคะ ตอนนี้ยายมาถึงครึ่งทางนะคะ ขอแค่อีกครึ่งทาง เอาแค่ผ่านนะคะ เอาแค่ผ่านก็พอนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า